มีมีเรื่องของผีมีมีมากขึ้น มีผีที่หลากหลายขึ้นครับผมแล้วก็มีฉากมีฉากแอคชั่นมี location อะไรที่แปลกตาขึ้นครับผม
โอ้โหความความสยองขวัญความสะพรึงความน่ากลัวนะคะ
ก็มีความสยองอยู่นะครับ เราก็เอาความสยองนั้นกลับมา แล้วก็มีความซาบซึ้งในในที่เราเอ่อลืมไม่ได้เลยก็คือความความซาบซึ้งในความสัมพันธ์ของครอบครัวตัวยอกับกับเอ่อกับจ่าประพันธ์อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ยังมีอยู่ แล้วก็ใส่ความสยองกลับเข้ามา เพิ่มความตื่นเต้นเข้าไปอย่างเงี้ยครับ
พี่ยักษ์แน่นอนภาคนี้คือเต็มที่
พอเป็น พอพอมันเป็นภาคภาคที่สามทุกคนก็คิดว่าแบบคาดหวังว่าน่าจะใส่สุดทุกอย่างในภาคนี้เลยใช่ไหม
คาดหวังซิกแพคค่ะ
ก็ ก็ก็พยายามที่สุดแหละครับ เพราะว่าก็ภาคหนึ่งภาคสองก็ในเมื่อเอ่อเรามีแฟนที่แบบอุตส่าห์ให้การต้อนรับเรา เราก็หวังว่าเราจะจัดเต็มให้ให้ทำให้ดีที่สุดให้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 ผู้ชมได้รับความบันเทิงที่สุดครับ
อืมไอ้ที่มันกดดันไหมครับเพราะสองภาคทำมาดี
ประสบความสำเร็จ
กดกดดันตั้งแต่ภาคสองแล้วครับครับ ก็ภาคแน่นอนครับภาคแต่ภาคสองมาก็กดดันกันภาคสามเนี่ยก็เป็นที่ที่คนก็เฝ้าดูว่าเราจะทำออกมาได้ยังไงนะครับแล้วก็มันกดดันอยู่แล้วครับ แต่ก็คิดว่าพวกเราก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ
อ่ะพระเอกของเรา
อ่ะยักษ์ขา
พี่ยักษ์
ภาคนี้เป็นยังไงครับ
เป็นไงคะภาคนี้
ความบู๊มันขนาดไหนคะ
ก็ยังมีกลิ่นอายความบู๊ครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แบบเอ่อเราเราเสริมเข้ามาให้มันมากขึ้นนะครับ ก็คือก็คือความน่ากลัวความหลอน ถ้าหลายๆคนได้ดูภาคสองเนี่ยจะเห็นว่ามันมีความเป็นแอคชั่นมากขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นไอเดียของทางพี่พี่แป๊บแล้วก็พี่ต้อมที่จะดึงเอาความน่ากลัวกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าด้วยตัวเรื่องเนี่ยคือน้องยี่เนี่ยถูกลักพาตัวแล้วหายหายไป มันเป็นการเดินทางการตามหาของของพี่น้องเพื่อไปตามหาน้องสาวคนสุดท้องของบ้านอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อความน่ากลัวเนี่ยในภาคนี้มันมันค่อนข้างจะทวีคูณขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมผมเชื่อว่าคนดูเนี่ยเอ่อจะนั่งไม่อยู่ติดเบาะเลยเพราะว่าหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องครับมันค่อนข้างที่จะคาดเดาไม่ถูก
ยักษ์มีพลัง
ยักษ์เอ่อจริง ๆ แล้วที่ทุกคนได้เห็นไปว่าเป็นหมัดไฟจริง ๆ แล้วไม่ใช่คาถาอาคมอะไร แต่ว่ามันเป็นมันเป็นวิธีการเอาตัวรอดของยักษ์เฉยๆอะไรเงี้ยครับจริง ๆ แล้วไม่ไม่ได้มีวิชาอาคม อาศัยกายภาพล้วนๆครับ เรื่องนี้
เห็นเห็นในตัวอย่างมีแบบว่ามีโดนขึงแล้วแบบซิกแพคแซ่บมากค่ะหลายคนบอก
โดนขึงครับครับก็เป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในซีนที่ที่เรียกเรียกว่าตอนให้เอ่อตอนประมาณเป็นซีนสำคัญมากๆแล้วกันครับของของของเรื่องนี้
อืม
นะฮะประมาณบอกพูดพูดได้แค่นี้
สำคัญบ่อยไหมคะซีนแบบมีมีบ่อยไหมในเรื่องมีแบบจะได้รอดูอะไรแบบนี้
เอ่ออย่างที่บอกครับเอ่อบทพยายามที่จะหาเหตุผลในการถอดเสื้อให้กับตัวละครตัวนี้ครับ
เออ
ครับ
ครับไม่ได้แบบว่าถอดแบบพร่ำเพรื่อโชว์ซิกแพคอย่างเดียวไม่ใช่
ครับสมเหตุสมผลสมเหตุสมผล
แล้วบทแบบนี้แบบแบบนี้เยอะไหมครับ
ก็มีแค่นั้นแหละครับผมมีแค่นั้นครับ
ผู้กำกับเห็นบอกณเดชน์บอกว่าพยายามใส่ซีนนี้เข้าไปให้เยอะๆมันยังไงคะมัน
ครับ
จริงๆจริงๆมันอยู่ในบริบทของของเรื่องอะนะครับ ก็ถ้าถ้าเราเข้าไปดูเราก็จะรู้ว่า เอ๊ะ แต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้นอย่างตัวอย่างที่เพิ่งปล่อยไปเงี้ยว่า บ่องสนดเบียงคืออะไรตัวละครใหม่ที่เปิดมี มีฟังก์ชันยังไงกับตัวหนังอะไรเงี้ยครับรวมถึงการที่พี่ยักษ์โดนขึงถอดเสื้ออย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าคนเข้าไปดูครับมันจะมันจะเป็น step step ไปเรื่อยๆคือคือหนังมันจะมันจะมีความ adventure บวกกับบวกกับ horror ครับผม
แล้วคุณดูเป็นไงบ้างครับภาคนี้รถโดนลักพาตัว
ลักพาตัวความหลอนโปสเตอร์หนู
บอกเลยว่าภาคนี้ท้าทายมากสำหรับนีน่าค่ะ เพราะว่าภาคนี้แบบตั้งแต่ภาคแรกภาคสองคือยี่ก็มีบูบ้าง แต่ว่าภาคนี้ก็คือหนักมากๆค่ะ ภาคนี้ยี่บูเกือบทุกซีน
เราบูด้วย
ใช่ค่ะบูด้วยค่ะทุกคนในครอบครัวนี้ ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะต้องมาบูเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก ใช่ ยากมาก
ต้องไปเรียน action อะไรเพิ่มไหมลูก
ๆก็ ไม่ได้มีไปเรียนแต่ว่าจะมีแบบคุณครูเข้าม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 าสอนในระหว่างการถ่ายทำ
แต่ไม่ได้มีบทอุบัติเหตุใน ตอนถ่ายทำให้เจ็บตัวเจ็บเนื้อเจ็บตัวใช่ไหม
อ๋อช้ำช้ำตั้งแต่ภาคสองแล้วครับเออภาคนี้นี่ช้ำหนักเข้าไปอีก คือเขาเขาก็เล่นไม่ไม่กลัวอะไรเลย พอออกมานี่ช้ำทั้งตัวก็เต็มที่จริงๆครับน้องก็เต็มที่
น้องเล่นจนตัวจะโตเท่าพี่แป๊บแล้วนะ
ตัวในกองตัวในกองเขาเรียกว่าตัวในกอง
แถวแถว เรนนี่ท้อง
ล้อเล่นล้อเล่น
เอาครอบครัว
ล้อเล่น
หนูท้องเหรอลูกยังไงคะ
ใช่ค่ะ ภาคนี้ก็ท้องเป็นแบบท้องแก่ประมาณแบบเจ็ดแปดเดือนประมาณนี้ ใช่ค่ะ ก็จะมีความทุลักทุเลในการที่จะแบบพยายามจะช่วยตามหาน้อง แต่ก็มีเหตุผลว่าทำไมตัวหยาดถึงแบบได้ไปอยู่ใน ในถ้ำกับเขาตอนท้าย
อ้าว
ท้องต้องบูไหมคะ
บอย
เอ่อท้องก็มีบูด้วยค่ะ <laughs> แต่ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นในรูปแบบไหนแล้วกัน
ไม่เป็นคนท้องเราแบบต้องทำการบ้านยังไง
ทำการบ้านหนักพอสมควรค่ะ เพราะว่าแฟนหนูยังไม่มีเลยหนูต้องท้องแล้วเป็นสิ่งที่ ยาก
อันนี้คือประกาศเลย
ใช่แต่ว่าเอ่อไอตัวซิลิโคนที่เราใส่อะค่ะ มันก็พอมีน้ำหนักประมาณหนึงอยู่แล้ว ก็ก็ช่วยได้เยอะค่ะ
เนี่ยค่ะ ครับผมภาคนี้
ก็ภาคนี้ก็บู๊แล้วก็ไปลุยกับพี่ยักษ์หนักขึ้นเยอะมากๆเลย แบบบุกน้ำลุยไฟไปกับพี่ยักษ์แล้วก็หยานะครับผมก็สนุกมากจริงๆภาคนี้มีผีมี เอ่อผีที่เยอะมากๆ แล้วก็น่ากลัวมากๆในตอนถ่ายทำคือแบบ ได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
เรียกว่าเพิ่มผีมาเยอะเลยนะ
เพิ่มผีมาเยอะมากครับสนุกมากครับ
น้องเฟรนอะ เรายังไงบ้าง part เรา
ภาคนี้เป็นยังไงของเรา
ช่วยพี่ยังไงบ้าง
ก็อย่างที่พี่จูบอกว่าเราเราไปช่วยตามหาน้องยี่กันเนาะกับ สี่ คนกับพี่ยักษ์ยศยอดแล้วก็จ่านะครับก็จะมีหลายฉากที่ท้าทายทั้งแบบใต้น้ำหรือว่าในแม่น้ำจริงๆเราก็ไปถ่ายมาแล้วในถ้ำเอยอะไรเงี้ยก็ก็จะคิดว่าซีนเหล่านี้จะทำให้หนังมัน น่ากลัวแล้วก็ สมบูรณ์แบบมากขึ้น
ค่ะอ่ะคุณจ๋าละคะ
คือเป็นคู่หูกับ
คือสำหรับผมคือโดยโดยโดยซีนทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้ห่วงในหนังเลยผมการันตีเลยว่า โดย production ครั้งเนี้ยเขา design scene มา ถ้าเกิดเปรียบภาค สอง เป็นรถไฟเหาะเป็นเครื่องเล่นชนิดหนึ่งภาค สาม ก็จะมีเครื่องเล่นชนิดใหม่มาให้คนดูได้สนุกสนานและบันเทิงแต่ scene หนึ่ง
วิเตอร์
มีทั้ง มีเยอะมีเยอะมาก รับรองว่าคนดูจะได้รับอรรถรสตรงนั้นด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากและผมชอบที่สุด เหมือนเหมือนกับคนที่บันทึกเรื่องราวของครอบครัวตัวยอมาตลอดก็คือ อุปมาอุปไมยคือเหมือนพลังครอบครัว มันเจออุปสรรคในภาคสามแล้วก็มันก็มีอุปสรรคที่ยากขึ้น มี option บางอย่างที่มันขวางหลาย ๆ อย่าง ซึ่งอยากให้คนดูไปเอาใจช่วย แล้วก็พลังครอบครัวมันพา มันพาเราต่อสู้กับผีร้าย ผ่านได้หรือไม่เนี่ยก็ต้อง อยากให้คนดูไปไปชมกัน
นักแสดงใหม่
แอบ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 เชิญค่ะ
เอาที่เราได้ว่าหนูมาโหยังไงบ้างเอ่ย
แล้วคุณชุดดำไปไหน
ส่วนใน part ไหนอะไร
เป็นชาวบ้านหนึ่ง
แต่หนูสู้ด้วยนะ
มาสู้มาสู้แล้วก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งแล้วกันแต่เดี๋ยวก็รอดูในหนังว่ามันจะมีบทบาทยังไงกับเออแก๊งของพี่ยักษ์บ้าง
หลายๆคนแซวว่าเออเราเป็นแฟนพี่ยักษ์ไหม
คะโสดค่ะ
ในเรื่องอะ
โสดหมายถึงในเรื่อง
ยังไงงง ก็คือรอดูรอดู
ใช่รอดูรอดูค่ะ
ไม่เหลิกหลักนะเหลิกหลักมีเหลิกหลักนิดนึง
อ่ะไม่ไม่ไม่ค่ะปกติมากๆเลย
อ๋อ
แอบ
แก๊ปล่ะคะเป็นไงบ้าง
ครับ ก็คือผมก็จะอยู่กับพี่แพรวเนี่ยครับเป็นเป็นเหมือนเป็นไกด์พาพี่ยักษ์มา นำเที่ยวใน ในแบบว่าในที่ใหม่ที่ต้องไป
ต้องโชว์ซิกแพคไหมคะสู้พี่ยักษ์
โอ้ยสู้ไม่ไหว
โอ้เรื่อง
สู้ไม่ไหว
เรื่องเดี่ยวอ่ะ
เป็นเป็นเหมือน character ของตัวละครมากกว่าตัวตัวบทใช่
ตอนที่รู้ว่าแก๊ปมาเล่นเรื่องนี้ผมบอกแก๊ปแล้วไม่ได้แล้วยอมไม่ได้แล้ว
ครับ
ขนลุกเลยไม่ไม่ไหว
เราต้อง พี่ยังต้องบิวซิกแพคเพิ่มไหมพอรู้ว่าต้องอวดนิดนึงในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพยายามแล้วครับแต่สู้แก๊ปไม่ไหวแล้วครับ ต้องไปรอดูครับ
พี่ยักษ์ก็คือยิ่งใหญ่
เพราะว่าผ้าผ้าเตี่ยวมันสุดยอดจริง
พี่แป๊บฝากฝากกันค่ะ
หายยังไงบ้าง
เดี๋ยว
ดึงครับฝาก
เดี๋ยวจะฝึกไอ้ผีชุดดำขอเนี่ย ผีชุดดำเพราะว่าเรื่องนี้ก็จะมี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 สำคัญคือเรื่องเราจะมีปฐมบทของเป็น เอ่อมีเรื่องราวของผีชุดดำว่าทำไมเขาถึงเป็นผีชุดดำด้วย
เออ
ไม่ตายสักทีเนาะ
ไม่ตายสักทีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังไงคะความความพีคของเราภาคนี้ขายของหน่อย
อ๋อ โอเคค่ะ บางอย่างที่มันเป็นตำนาน เป็นประวัติศาสตร์ พอเราเล่าผ่านคนตายมันมีพลังมากกว่าคนเป็นเนาะ เพราะฉะนั้นแบบว่าเราอาจจะเห็นที่มาที่ไปที่มีความ น่าสนใจหรืออาจจะเข้าใจเขาบ้างว่าทำไมอยู่ดีๆ ต้องอยากกินเด็กทำไมถึงแบบอยากจะต้องเป็นครอบครัวนี้อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่แบบ อาจจะมีทีมผีเพิ่มบ้าง
มีเส้นเรื่อง
มีเส้นเรื่อง
เอา
มีตำนาน มีนิยาย มีการ reference หลายอย่างมาก
แต่เราดำทั้งตัวแล้วเราจะเส้นเรื่องยังไงคะ
อ่ะก็ต้องคอยดูนะคะว่ามันยังไงนะคะ ก็อาจจะเห็นผีชุดดำในหน้าใหม่ ๆ บ้าง อะไรอย่างนี้
ความน่ากลัวภาคนี้ให้เท่าไหร่คะ
ความน่ากลัวพอถามผีเองก็รู้สึกว่ามันกลายเป็นความมันเป็นความมันความโดนไล่ล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความกลัวมันก็แล้วแต่คนละว่าแบบบางคนกลัว sound บางคนกลัวภาพ บางคนกลัวแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีความกลัวที่หลากหลาย
แต่น่ากลัวแน่นอน
แต่น่ากลัว หนูก็กลัวตัวเองค่ะบางทีว่าอยู่กองก็ส่องกระจกเงี้ยมันมันมองไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
แบบฝากเลย
ครับก็ฝากเอ่อธี่หยด สามเนี่ยนะครับ ติดตามครอบครัวตัวยอลุ้นไปกับเขาเอาใจช่วยพวกเขาแล้วก็จ่านะครับ แล้วกับ ลุ้นกับผีชุดดำด้วย หนึ่ง ตุลาคมนี้ครับ ในโรงภาพยนตร์ระบบ ไอแม็กซ์ และระบบเสียงจัดเต็มเต็มที่ครับ
ต้องเสริมอะไรไหมคะ
ครับผมเออก็อยากจะอยากจะฝากทุกคนนะทั้งที่เป็นแฟนธี่หยดหรือว่าแฟนแฟนหนังทุกคนนะครับ จะเข้าไปดูธี่หยดภาค สาม หนึ่ง ตุลาคมนี้นะครับ ก็จะได้เห็นการผจญภัยรูปแบบใหม่ของยักษ์แล้วก็น้องๆรวมถึงจ่าแล้วก็ไปดูว่าบทสรุปหรือปฐมบทต่างๆ มันจะมันจะเป็นยังไงนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
พี่เซยด้วยค่ะ
เมื่อวานนั่งดูเวนสเดย์